ฝรั่งเศสงานเข้า เบนเซม่าตัวเต็งดาวซัลโวฟุตบอลโลก 2022 ถอนตัวจากทีมชาติแล้ว กองหน้าวัย 34 ปี เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์คนล่าสุด ต้องถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศส ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ก่อนหน้าการแข่งขันอย่างเป็นทางการเพียงวันเดียวเท่านั้น หลังจากอาการบาดเจ็บที่ต้นขาไม่ดีขึ้นจนไม่สามารถลงซ้อมกับทีมเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ส่วนนักเตะที่ถูกเรียกมาติดทีมแทน คาดว่าจะเป็นอองโตนี่กองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือได้ว่าเป็นที่น่าเสียดายของแฟนบอลทีมชาติฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก การขาดกองหน้าดาวยิงที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของฤดูกาลที่ผ่านมา เหมือนขาดอวัยวะสำคัญไปหนึ่งอย่าง แต่ถ้ามองในเรื่องขุมกำลังแนวรุกของทีม ก็ยังมีตัวทีเด็ดอยู่ไม่ว่าจะเป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้ อองตวน กรีซมันน์ อุสมัน เดมเบเล่ และโอลิเวเย่แต่อย่างไรก็ตาม รายการใหญ่อย่างฟุตบอลโลกที่ 4 ปีจะมีสักครั้ง เป็นรายการที่เหล่านักเตะทุกคนใฝ่ฝันอยากจะลงเล่นรับใช้ทีมชาติบ้านเกิดของตัวเอง การที่มีอาการบาดเจ็บจนต้องถอนตัวจากทีมชาติ ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ